สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะนวดกับปุ๊นะคะ ปุ๊ก็จะมีบริการนวดฝ่าเท้า นวดแผนไทยนะคะ คือนวดเชลยศักดิ์แล้วก็นวดไทยออยล์ นวดฝ่าเท้าเนี่ยปุ๊คิดชั่วโมงละ 220 บาทนะคะ ส่วนนวดแผนไทยเนี่ยชั่วโมงละ 250 บาทค่ะ นวดไทยออยล์ก็ชั่วโมงละ 330 2 ชั่วโมงก็ 650 นะคะ สำหรับลูกค้าที่ คือ บางครั้งมาไกลเนอะก็อยากจะแบบ นวดนานๆ คือนอนยาวๆเลยเนี่ยปุ๊ก็จะมีแบบ นวด 3 ชั่วโมง นวด 4 ชั่วโมงปุ๊ก็จะเขียนไว้ว่าจะเอาแบบไหน ถ้านวด 4 ชั่วโมงเนี่ย บางคนก็อาจจะนวดฝ่าเท้าชั่วโมงหนึ่งนวดแผนไทย 2 ชั่วโมง แล้วก็นวดไทยออยล์ชั่วโมงหนึ่งอันนี้ 1,000 บาท แต่ถ้า นวดแผนไทย 2 ชั่วโมง นวดไทยออยล์ชั่วโมงหนึ่งรวม 3 ชั่วโมงเนี่ยปุ๊คิด 800 ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วแต่เลยสำหรับคนที่จะจองนวดกับปุ๊เนี่ย แอดไลน์นะคะ แอดไลน์ เป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ PUK3737 คือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ร้านปุ๊ก็จะเปิด 9:30 ปิดทุ่มหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบนวดแล้วแบบมันต่อเนื่องคาบเวลาไปเนี่ย บางครั้งนี่ก็อาจจะมีออกจากร้านประมาณ 2 ทุ่ม แต่ส่วนมากปุ๊ก็จะนัดเวลาแบบไม่ให้เกินทุ่มหนึ่งอ่ะ จะแบบเป๊ะมาก เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเวลานัดแล้วเนี่ยต้องเป๊ะเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าปุ๊ก็จะเผื่อให้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะบางคนที่รถติด คือมาไกลอ่ะรถติดเขาก็ไม่สามารถกะเวลาบนท้องถนนได้นะ